วิธีนี้นะคะเราใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook นะคะในการเพิ่มไลค์แล้วก็แน่นอนค่ะวิธีนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอน เนื่องจากเราไม่ใช้รหัสผ่านเลยค่ะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนหลังทำนะคะ เพราะว่าวิธีนี้ถูกกฎ Facebook 100%ด้วย อุ้มเองนะคะ ทดลองทำมาแล้วหลายครั้ง Account ของอุ้มนะคะ ปลอดภัยดีค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มไลค์แฟนเพจหรือว่าการปั๊มไลค์แฟนเพจ Facebook นั่นเองค่ะ อุ้มเองนะคะ ทดลองทำมาแล้วหลายครั้ง account ของอุ้มนะคะ ปลอดภัยดีค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเข้าโปรแกรม LINE นะคะ พิมพ์ @followmk ค่ะ ก็จะเป็นบริการจากทางร้าน Special Fast มาถึงหน้านี้นะคะ เราก็เริ่มแชทคุยกับแอดมินได้เลย ซึ่งในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการปั๊มไลค์แฟนเพจ Facebook แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะจะมีให้บริการ 2 แบบค่ะ แบบแรกก็จะเป็นแบบไลค์คนไทย แบบที่ 2 ก็คือไลค์คนต่างชาติค่ะ และนี่ก็คือราคาปั๊มไลค์แฟนเพจแบบคนต่างชาตินะคะ เริ่มต้นที่ 50 ไลค์ค่ะ สูงสุดก็คือ 5,000 ไลค์ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากได้มากกว่านี้นะคะ สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยค่ะ การปั๊มไลค์แฟนเพจนะคะ ปลอดภัยค่ะ เนื่องจากไม่ใช้รหัสผ่าน แถมแอดมินนะคะยังการันตีค่ะว่ายอดขึ้นเร็วแน่นอน ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ 100 ไลค์ค่ะ เลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้ค่ะ เป็น QR code เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเอง พอเราโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็แจ้งสลิปให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ เขาจะเริ่มงานให้เราเลยทันทีโดยที่ไม่มีรอคิว โอนเงินเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราไปเปิดหน้าเพจ Facebook ของเราขึ้นมาค่ะ จากนั้นกดจุด 3 จุดขวามือเลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ เลื่อนหน้าจอลงด้านล่างสุด กดคำว่าแชร์โปรไฟล์ค่ะ กดคำว่า Copy Link ค่ะ จากนั้นนะคะนำลิงก์ที่ได้ไปวางในแชทให้แอดมินแบบนี้เลย ก่อนปั๊มไลค์นะคะแอดมินจะสรุปยอดเก่าก่อน ยอดเดิมของอุ้มนะคะคือ 6,156 ไลค์แฟนเพจค่ะ และนี่ก็คือยอดเริ่มของเรานะคะ เราก็refresh หน้าจอรอระบบขึ้นได้เลยค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าจำนวนไลค์แฟนเพจของเราเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ จากเดิมนะคะ 6,156 ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 6,312 สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันแน่นอน ใครสนใจก็แอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มไลค์แฟนเพจจากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนไลค์แฟนเพจของเราเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วนะคะร้านนี้ทำได้จริง ไม่ขายฝันแน่นอน เพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจหรือว่ามองหาร้านที่ดีเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ได้ยอดจริงได้ยอดไวเนี่ย อุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยทุกคน เขาชื่อว่าร้าน Special Fast นะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @followmk ค่ะ รายละเอียดนะคะ อุ้มจะขึ้นให้ดูตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันค่ะตลอด 24 ชั่วโมงเลย มีแอดมินนะคะ standby ตลอดเวลาเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะทักไปตอนไหนจะมีแอดมินตอบอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้เนี่ยอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ส่วนคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยค่ะ ในส่วนของวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ